สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนได้ออกมาบอกเมื่อวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคม 2565 ว่าการผ่าทางตันด้านการทูตเท่านั้น ที่จะเป็นนัยยะสำคัญสู่การนำไปเรื่องของสันติภาพระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนไม่ใช่เรื่องของการใช้กำลังทหารแล้วจะเอาชนะระหว่างกันได้ เซเลนสกี้นั้นยังได้ขอเงินช่วยเหลือด้านการทหารเพิ่มเติมแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นเพิ่งลงนามนะครับช่วยเหลือยูเครนสำหรับทำสงครามกับรัสเซียไปอีก 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนอกจากนี้แล้วผู้นำยูเครนยังยืนกรานด้วยว่าประเทศที่ถูกสงครามฉีกออกเป็นชิ้นๆของเขาควรสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปเต็มรูปแบบและปฏิเสธคำแนะนำจากทางด้านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสและ บรรดาผู้นำของสหภาพยุโรปคนอื่นๆที่เสนอรูปแบบของการมีส่วนร่วมในประชาคมการเมืองซึ่งจะถูกจัดตั้งขึ้นมาระหว่างรอการพิจารณาการเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปจากทางด้านยูเครน ผู้นำยูเครนบอกว่ามีเพียงโต๊ะเจรจาเท่านั้นที่จะสามารถบรรลุสิ่งต่างๆได้ สงครามนั้นจะเกิดการสูญเสียเกิดการนองเลือดจะเป็นการสู้รบแต่ว่าท้ายที่สุดมันจะจบลงด้วยผ่านการเจรจาเท่านั้น และก็บอกด้วยนะครับว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าการหารือระหว่างยูเครนกับรัสเซียจะเกิดขึ้นแต่ภายใต้รูปแบบไหนนั้นตัวเองก็ยังไม่สามารถรู้ได้แต่อย่างไรก็ตาม เขาบอกว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นจะต้องมีความยุติธรรมกับยูเครนเท่านั้น ในส่วนสถานการณ์ในสมรภูมิรบนั้นยังคงมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดยเฉพาะในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่พูดภาษารัสเซียและอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนฝักใฝ่รัสเซียมาตั้งแต่ปี 2014 ส่วนที่เซเวโรโดเนสเมืองแนวหน้าที่ตอนนี้เสี่ยงถูกปิดล้อมมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 12 รายและก็บาดเจ็บ 40 คนหลังจากที่รัสเซียนั้นได้ใช้ปืนใหญ่ถล่มนะครับเข้าไปอย่างพื้นที่ในขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็บอกว่าพวกเขาสามารถที่จะทำลายอาวุธจำนวนมากของสหรัฐและยุโรปที่ส่งมอบแก่ยูเครนในการโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลถล่มสถานีรถไฟมาลินในแคว้นซิโตเมียทางตะวันตกของกรุงเคียฟอย่างไรก็ตามยูเครนไม่ยืนยันคำแถลงดังกล่าวของทางด้านกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ขณะที่รัสเซียเองนั้นก็ได้มีการประกาศชัยชนะในการปฏิบัติการปิดล้อมโรงงานเหล็กอาชอฟสตาล ซึ่งอยู่ที่เมืองท่ามาริอูโปกลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งการขัดขืนต่อต้านนับตั้งแต่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นใช้กำลังทหารในยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์แต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยครับปรากฏว่าบรรดานักรบที่อยู่ในโรงงานถลุงเหล็กนั้นก็ต้องออกมายอมแพ้และปัจจุบันนั้นก็ตกเป็นเชลยสงคราม ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นก็นำไปสู่เรื่องของการรักษาตัว ดังนั้นนี่ต้องดูครับ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทางด้านเซเลนสกี้นั้นออกมาบอกนะครับว่าสงครามนั้นจะยุติได้ด้วยการเจรจา แต่ที่ผ่านมานั้นการเจรจานั้นไม่มีความคืบหน้า แล้วก็มีการยุติการเจรจาไปแล้วสักระยะหนึ่งนะครับ ก็รอดูว่าการส่งสัญญาณแบบนี้ของผู้นำยูเครนนั้นจะนำไปสู่การเจรจารอบใหม่เพื่อยุติศึกในครั้งนี้ได้หรือไม่อย่างไรครับ